สวัสดีวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มตัวเลขของหวยไทย ลาว และฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์ สถิติย้อนหลัง และโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์หาผลลัพธ์กันนะครับผม ก่อนอื่นนะ ก่อนอื่นนะครับ หวยและลอตเตอรี่เป็นเลขสุ่มโดยสมบูรณ์ ไม่มีวิธีการคำนวณใดในโลกที่จะให้ผลลัพธ์ได้ถูกต้องแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือใกล้เคียงมากๆนะครับผม แม้แต่วิธีที่ผมกำลังนำเสนออยู่นี้ก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ใดๆให้ท่านได้นะ ต้องเข้าใจตรงกันนะครับ ผมไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ใดๆให้ท่านได้ คลิปนี้ทำจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการทดสอบเรื่องของระบบสถิติ คณิตศาสตร์ แล้วก็ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ผลลัพธ์กัน นะ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่รับชมโปรดใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับชมด้วยนะครับผม มาเรามาเข้าเรื่องของเรานะวันนี้วันที่ เก้า แล้วก็เป็น คิวของหวยฮานอยนะครับ ฝั่งซ้ายมือคือหวยฮานอยที่ออกไปแล้ววันนี้วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และฝั่งขวาขวามือก็คือคลิปที่ผมได้ทำเอาไว้นะ เป็นการทำคลิปวิเคราะห์แนวโน้มของตัวเลขหวยฮานอยว่าจะออกเป็นอะไร ในงวดวันนี้ นะครับ
สวัสดีวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็เหมือนเคยนะ ผมกระโดดไปนี่เลย
กันอีกครั้งครับ
ตารางสรุปผลท้ายคลิป เรามาดูที่รางวัลที่หนึ่งก่อนนะครับ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก อ่า เลขจริงที่ออกนะ แล้วเราก็จะทำการเปรียบเทียบกับเลขที่เราได้ทำการวิเคราะห์เอาไว้ เลขที่ออกก็คือ สองห้าสี่หนึ่งหนึ่ง อ่า เราเอาตัวเลขจริงที่ออกในวันนี้จะมาทำการเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณทั้งสูตรสีเขียวและสูตรสีฟ้า นะ แต่แล้วแต่ว่าเราจะทำการเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีฟ้าก่อนแล้วกัน สองห้าสี่หนึ่งหนึ่ง โอ้ <laughs> เท่าที่ดูนะ สิ่งที่น่าสนใจนะ ผมจะตัดไอ้ลำดับที่ไม่น่าสนใจออกไปเลยนะ ก็มีลำดับที่หนึ่งถึงที่หกนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าผมได้ทำการวิเคราะห์ว่าแนวโน้มตัวเลขมันน่าจะออกเป็นหนึ่งสาม เห็นไหม ลำดับที่สองก็หนึ่งสาม ลำดับที่สาม หนึ่งสี่ ลำดับที่สี่ หนึ่งสี่ แล้วก็ต่อด้วยหนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งสี่ จะเห็นว่ามันเป็นหนึ่งทั้งนั้นเลยนะ ในหลัก หลักสิบอ่ะ ซึ่งผลที่มันออกจริงๆมันคือหนึ่งหนึ่ง นะ ดูตัวอย่างตัวนี้ลำดับที่หนึ่งนะ วิเคราะห์ว่ามันจะออกเป็นหนึ่งสามแต่ออกหนึ่งสี่ หนึ่งสามออกหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่นี่ออกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ๋อไม่ใช่ หนึ่งสามออกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามออกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ออกหนึ่งหนึ่ง เห็นไหม แล้วก็มาหนึ่งสาม หนึ่งสี่เนี่ยออกหนึ่งหนึ่งหมดเลยนะ ก็ดูใกล้เคียงอยู่นะ แล้วสำหรับเลขล่างสองตัว ที่เกิดขึ้นจากวิธีการคำนวณในในสูตรสีเขียวนะ ต่อไป นะหมดจากสูตรสีเขียวแล้ว ผมจะกระโดดข้ามไปทำการเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีฟ้าให้ดู นะเลขที่ออกก็คือ สอง ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เท่าที่ดูแล้วสูตรสีฟ้าเนี่ยจากการเปรียบเทียบดูผลแล้วเนี่ยผลลัพธ์เนี่ย มันไม่ตรงนะ <laughs> เอาตรงๆเลยคือมันไม่ตรง นะครับพอไม่ตรงเนี่ยผมขออนุญาตไปที่รางวัล พิเศษเลย เรามาดูที่รางวัลพิเศษกันนะนี่นะครับรางวัลพิเศษ ฝั่งซ้ายมือเลขที่ออกก็คือ สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า เอาละเราจะมาทำการเอาผลลัพธ์ที่มันออกจริงมาเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีเขียวก่อนนะ สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า เท่าที่ดู วิธีการคำนวณในสูตรสีเขียวนี่คือไม่ตรงนะไม่ตรงละเพราะฉะนั้นผมจะกระโดดข้ามไปเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีฟ้าดูเนาะ สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า โอ้โห คือถ้าท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมนะ เนี่ย วิเคราะห์เอาไว้ว่าหกเก้าทั้งชุดเลย นะ ตัวเนี้ยเลขบนเนี่ย หกเก้า สองตัวบนนะ แต่มันดันไปออกเจ็ดเก้า <laughs> เห็นไหมครับ เออก็แสดงว่าเฉียวนะสองตัวบนนะ นะครับผม อืมก็น่าเสียดายอยู่ ต่อไปเราไปที่การ ทำนายผลของหวยฮานอย ไม่ใช่ทำนายผลดิเป็นการวิเคราะห์ผล ของหวยฮานอยในงวดถัดไปก็คือวันที่สิบเดือนพฤศจิกายนนะผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาละ และทำการกดรันโปรแกรม กดเลือกเมนูที่สามเพื่อทำการวิเคราะห์หวยฮานอยในงวดถัดไปครับ โอเคผมจะกระโดดข้ามไปที่ตารางสรุปผลเลย จริงๆไอ้ข้างบนนี้ผมไม่ได้อธิบายอธิบายนานแล้วนะ เดี๋ยวนานๆทีค่อยอธิบายแล้วกันนะครับผม เรามาดูกันที่รางวัลที่หนึ่งก่อนแล้วกัน รางวัลที่หนึ่ง ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์หรือที่ผมเรียกเมื่อกี้นะว่าไอ้วิธีการคำนวณในสูตรสีเขียวนะ เราจะได้เลขสีเขียวห้าหลักทั้งหมดสิบชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้าห้าหลักทั้งหมดสิบชุดเช่นกัน ต่อไปเรามาดูที่รางวัลพิเศษนะครับ ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียวห้าหลักทั้งหมดสิบชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้าห้าหลักทั้งหมดสิบชุดเช่นกันตามนี้ก็เช่นเคยนะ ก็เรียงลำดับ ความเป็นไปได้ในทางสถิตินะก็คือเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ในทางสถิติ ตั้งแต่มากที่สุดแล้วก็ลงมาหาน้อยที่สุดตามลำดับนะหนึ่งถึงสิบ ตามนี้เนาะ โอเคยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำการเปรียบเทียบผลลัพธ์กันนะระหว่างผลการวิเคราะห์กับผลลัพธ์จริงที่มันออก สำหรับหวยฮานอยในงวดวันที่สิบ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดเดี๋ยวเรามา เปรียบเทียบผลลัพธ์ด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ